สวัสดีครับตรวจผลหวยออมสินประจำงวดวันที่16กรกฎาคมก่อนอื่นนั้นกระผมขอรบกวนเมตตากดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ ผลหวยออมสินประจำงวดวันที่16กรกฎาคมครับเลข6ตัวออกครั้งที่1เลขที่ออก684 716 684 716เลข6ตัวออกครั้งที่2เลขที่ออก111 812 111 812เลข3ตัวบนออก716 716เลข2ตัวล่างออก12 12ฟังอีกครั้งนะครับ ผลหวยออมสินประจำงวดวันที่16กรกฎาคมครับเลข6ตัวออกครั้งที่1เลขที่ออก684 716 684 716เลข6ตัวออกครั้งที่2เลขที่ออก111 812 111 812เลข3ตัวบนออก716 716เลข2ตัวล่างออก12 12ฟังอีกครั้งนะครับ ผลหวยออมสินประจำงวดวันที่16กรกฎาคมครับเลข6ตัวออกครั้งที่1เลขที่ออก684 716 684 716เลข6ตัวออกครั้งที่2เลขที่ออก111 8